สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ คือ FC มาจากจังหวัดใดก็เยี่ยม
บึงกาฬครับ
จากบึงกาฬเนาะค่ะ
ครับผม
จากบึงกาฬเพิ่นนี่ล่ะค่ะ คือความเชื่อและศรัทธาของปู่เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็นับถือปู่แล้วก็เพิ่นก็อธิษฐานจิตเนาะค่ะ อธิษฐานทางบ้านพุ่นล่ะบ่ได้มาแม่นบ่แม่
บ่ได้มาค่ะ
ค่ะ อธิษฐานอยู่ทางพุ่นสำเร็จเนาะค่ะ
ครับ หลายท่านนะครับอธิษฐานทางบ้านสำเร็จ
ค่ะ ค่ะเพิ่นสำเร็จบัดนี้เพิ่นก็อธิษฐานพวงมาลัย100พวงนะคะอันนี้คือพวงมาลัยเพิ่นเอามาแล้วก็
ครับผม ครับ
นำปัจจุปัจจัยร่วมสร้างเลยค่ะ อันยิ้มซองให้เพิ่นเบิ่งค่ะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นต้นเนาะค่ะเฮ็ดเป็นต้นผ้าป่าพอดีแม่ครูก็สินำต้นผ้าป่าไปมื้อวันที่15เนาะค่ะแห่ต้นผ้าป่าสร้างแดนนรกสวรรค์เนาะค่ะที่วัดป่าบ้านมืดนะคะสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆค่ะเพิ่นก็
ครับผม ครับผม ครับผม
ชื่อว่าแม่ พิสมรเนาะค่ะพิสมรทองไพวันค่ะเพิ่นก็ให้ทิปแม่ครู 1,000 บาทนะคะให้แตงโม 500แล้วก็พี่
ค่ะ แล้วก็ร่วมบุญแทบจะทุกมื้อค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาบ่ขาดแม่นบ่
ค่ะ บ่ขาดค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียนมากันตลอด
ค่ะ 3 4 5บัดนี้ยิ้ม200แตงโม500นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ของขายาว
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขาเหียน <laughs> ขายาวกับขาเหียน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ของนางน้อยนะคะ อันนี้ก็มีนัชชานะคะมีเอกมีวันแล้วก็ของทีมงานของแม่ครูนำเนาะค่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะของคุณแม่พิสมรทองไพวันพร้อมครอบครัวนะคะเพิ่นขอนี่แหละกิจการงานเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องว่าโชคลาภอันอื่นเนาะค่ะ
ครับผม
บางเทื่อบางทีโชคเฮาบ่ทันเข้า มันก็บ่ทันได้เพิ่นขอกิจการงานลูกเพิ่นมีตำแหน่งจังซี้น่ะค่ะมันก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพิ่นก็ได้มาแก้บนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลแม่ครูก็ บ่ได้ว่าเสนอมาเท่านั้นเท่านี้บ่ว่าเนาะค่ะแล้วแต่ใจจะเป็นบุญเป็นกุศลเนาะค่ะเพิ่นทานมาเพิ่นร่วมบุญมาจังซี้ก็เป็นบุญของเพิ่นนะคะแม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัยร่วมกับ
ครับ
FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะผู้ละ100 200ไปห้อยแขนกันไป บัดนี้ก็สิมาถวายปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้รายชื่อปู่ ปู่เพิ่นกินน้ำเพิ่นเนาะ สาธุสาธุสาธุนะโมโพธิภะคะพุทธะพระภูมิภูมิภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง มื้อนี้ลูกหลานมาแก้บาตรแก้บนเด้อปู่เด้อลูกหลานมา ผู้ละทางบึงกาฬนะคะจากเข้า
ว่าจังไง มาอีกอย่างนั้นน้อย
สาธุ
นิมนต์ปู่ตา ปู่ชีพระขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง สักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ ด้วยความเชื่อและศรัทธาบารมีก็เลยเกิด ทุกคนนะเยี่ยม
ครับปู่
ถ้าเรามีความเชื่อและศรัทธา น้อมอกน้อมใจ น้อมจิตใจ สิ่งที่มองไม่เห็น แต่ท่านมองเห็นเรานะ มองเห็นลูกหลานที่ตั้งใจ เฮ็ดด้วยจิต เฮ็ดด้วยใจ อีพ่อขอบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงไม่ได้ย่างไปโตคงยงมาน่ะเยี่ยม
ครับปู่
เพิ่นก็สามารถช่วยได้
ครับ
บางคนอยู่นำกันครอบครัวเดียวกัน ขนาดเป็นผัวเป็นเมียกันนั่งคงโยง ย่างเข่งเก่งมาก กันยังช่วยกันบ่ได้เด้อ
ครับปู่
ปล่อยให้กันตายมือ บางคนน่ะ มันเป็นแค่อย่างเนี้ยนะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรง แรงอธิษฐาน นี่แหละเขาว่าแรงหยังก็บ่เท่าแรงอธิษฐาน แรงอธิษฐาน บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำด้วยจิต ทำด้วยใจ ถ้าได้มาแล้วลูกหลานก็จะมาแก้บาแก้บน คือลูกหลานกล่าววาจาไว้ วาจาศักดิ์สิทธิ์ พ่อก็รับให้ แล้วก็จะประทานโชคลาภให้ด้วย เข้าใจไหมลูก ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง ได้กินได้ทาน คือจั่งแม่ครูเป็นสะพานบุญอันยิ่งใหญ่ ให้ลูกหลานทั่วโลกได้เฮ็ดได้สร้าง ได้กินได้ทาน เพิ่นเฮ็ดเจดีย์ก็ได้เฮ็ดนำ เพิ่นเฮ็ดศาลาก็ได้เฮ็ดนำ เพิ่นเฮ็ดประตูโค้งก็คือว่าเรื่องเนาะ
ครับปู่
ก็ได้เฮ็ดนำ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุเวร ประตูโค้ง พร้อมกับหอระฆัง บูรณโบสถ์ ศาลาการเปรียญ พร้อมกับ อันนี้หยังเขาเอิ้นกุฏิพระนะ
กุฏิครับ
กุฏิพระ กำแพงวัด ลูกหลานได้เฮ็ดหมดทุกอย่าง เห็นไหม ได้ทำทุกอย่าง แม้แต่แดนนรกพ่อกำลังจะพาข้าม นรก นรกเริ่ม
ครับ
คนบาปหลายเด้อ พอมาเบิ่งแบบปัจจุบันชาติ โอ้ คนบาปหนาฉกรรจ์เด้อ จิตใจคนก็เหี้ยมและก็อำมหิต คนเฮาบ่ฮู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ทำให้เราจิตตก เฮ็ดให้มารมาครอบงำจิตใจ ความอิจฉาริษยาเป็นบ่อเกิดนั่นน่ะ บ่อเกิดคือหยัง เกิดความฉิบหาย เพราะว่าเฮ็ดให้วุ่นวายในเฮือนในซาน ย้อนจิตตก ในเมื่อเฮาจิตตก มารก็จ้องเราอยู่แล้ว พยายามจะทำลายพุทธศาสนา บ่อยากให้ใจลงต่อไป จังซั่นเขาบ่เอิ้นมารเด้อ
ครับปู่
เห็นมารมาร้องพระองค์พระพุทธเจ้าไหม ก็นั่นแหละ มารอยากเอาชนะ แต่ก็เอาชนะไม่ได้ เพราะว่าจิตเที่ยงตรง ถือมั่น เชื่อมั่นในทางที่ถูกต้อง เดินทางที่ถูกต้อง ก็เลยทำลายอะไรไม่ได้ นี่แหละ เพราะว่าเพิ่นก็เลยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่องค์ปู่ท่าน และองค์หลายๆ ปู่ เพิ่นปฏิบัติ ญาณเพิ่นถึงเข้าใจบ่ลืม
ครับปู่
ในเมื่อญาณถึงแก่กล้าหน้าบานมาก งานก็แก่กล้าหน้าบานเด้อ
ครับ
ก็เลยลงมาจังซี่ล่ะเนี่ย จังซี่ล่ะ มาถือองค์แม่ครู แล้วก็ให้ลูกหลานได้ร่วมสร้างบุญ มันบ่แม่นของเล่นได้เด้อ
ครับ
ของจริงนะ บางสิ่งบางอย่างคนเราก็ไม่รู้ เขาบ่ฮู้จริง ก็ช่างเขา เว้าไปก็ช่างเขา อย่าไปเครียด อย่าไปค้มอมปาก ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ทำบุญได้บุญ ทำบาปได้บาป เว้าดีก็ได้ดี เว้าบ่ดีก็ได้บ่ดีนะโยม
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองหมดนะลูกนะ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวคนอื่น พ่อรับขันก่อน ฝอยมาโดน เรื่องฝอยมาโดน
ครับ
มาลูกมา นี่นางพิสมร ทองไพวัน สะสมสร้างบุญอีพ่อว่าสั่นว่า โอ้ ให้ลูกหลานมามื้อนี้มาลูกเนาะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยรวยบุญถึงทาง คือสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ บารมีเฮาก็เลยเกิดแล้วลูกเด้อ นี่หลักการสะสมสร้างบุญ บ่แม่นว่าสิถวายเป็นล้านเด้อ
ครับปู่
เป็นร้อยสองร้อย สะสมสร้างไปเรื่อยๆ เวลาเฮาเมื่อเหตุการณ์คับขัน เราก็เบิกบุญได้ ก็เหมือนอีนางสมรนี่แหละ คือสมรนั่นแหละ
ครับ
เอา ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ
พร้อมกับพวงมาดอกมาลัย มาลัยร้อยพวงลูก โอ้ย มาคืองามแท้ เอาไปให้ปู่ตานำเด้อมื้อนี้
เจ้าค่ะ
ปู่ตายังรอ มีใครบางคนยังรออยู่เด้อลูกเด้อ ชื่อน้ำตกปู่ตา 7878 จำได้ไหมเอิ้ม
ครับปู่
ฉายาน้ำตกปู่ตา ฉายา 78 หอปู่ตา 997 เด้อ จำได้บ่ 997 นั่น
จำได้ปู่
เอาสักการะกราบไหว้เทพเทวาทุกพระองค์ พวงมาลัยร้อยพวง นางพิสมร ทองไพวัน มาแก้บาแก้บน คือคักคือโปรดพินิจพิจารณา ให้ลูกให้หลานทำมาค้าขึ้น กิจการงานเจริญก้าวหน้าหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญ
มะขาม 20,000 เด้อปู่
ต้นมะขามนะว่าลูก
ค่ะ 20,000 บาท
ต้นมะขาม 20,000 บาทว่าซั่นเด้อ
สาธุ สาธุ
ก็คือได้หังแม่ครูนำปัจจุปัจจัยไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทางแดนนรกสวรรค์ทางวัดป่าบ้านมือนะลูกนะ ได้บุญได้กุศลนำกัน ถือว่าบุญได้ใช้เงา พร้อมกับไข่ติ๊บไข่แก้วไม่คู่น้ำว่ากัน
ครับปู่
ให้แตงโมพร้อมกับทีมงานจ่ายหรือยังเนี่ยจ่ายยัง
จ่ายแล้วปู่
จ่ายแล้วบ่
ครับ
โอเค ได้เลยเนาะ ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ หางมือคือไง ถามว่านางคือสมอนจะมือโชคมือลาภมือโชคมือหมานมือ ข้อเข็นเว้นหายบ่มือถามหาโชคหาลาภจะได้ไปวันนี้เลย
สาธุ
แต่ว่าไปแล้วคือจะกลับมาหาพ่ออีกเด้อลูก จะได้มาอีกนะลูกนะ เป็นหยังคือได้มา บ่มาบ่ได้หรอก ถ้าเบิ่งเรื่องอื่นบ่เชื่อน่ะ
ครับปู่
พ่อสิโกงค่าน้ำมันอยู่ไหม
ครับ
เพราะว่าใจคือใจดำปานนั้นเด้อ ลูกหลานมาหากระดาเนาะ อีนางคือสมอนมาหาพ่อ พ่อก็จะเติมน้ำมันให้เลย เติมเท่าไหร่อีพ่อ เติมจัก 90 บาทเด้อลูกเด้อ เติมน้ำมันให้นางพิสมร 90 บาท สามารถไปกลับได้ พอเติมแล้วฮอดวันที่ 16 บ่พอ 90 บ่ฮอด บ่ฮอด เติมเฉพาะมื้อนี้นะ
เติมเฉพาะมื้อนี้บ่
เติมเฉพาะวันนี้วันที่ 16 เติมใหม่นะลูก เอาก็คือวันที่ 16 เจ้าของเติมมาอะไรบ่ลูก หือ เติมมาหาพ่อเด้อลูกเด้อ บ่แพงดอก คือก็คือ ลงทุนจักหน่อย เติมน้ำมันมาหาพ่อ หลังวันที่ 16 พุ้นน่ะ จะมาวันที่ 16 มาบ่ได้ พ่อบ่ว่าง พ่อไปกองสลากลูก หลังวันที่ 16 ให้เติมน้ำมันมาเองนะลูกนะ น้ำมันเติมเองไง ยืมแล้วจะไปคือเติมไปยืม
ครับปู่
น้ำมันเติมเอง แล้วก็ให้นางพิสมรพร้อมครอบครัวเติมมาสัก เติมเท่าไหร่ถูกจักบ่ 70
70
เติมมา 70 แล้วลูกเด้อ
สาธุ
70 ไปกลับได้
ไปกลับได้
เติมมา 70 ก็พอนะ จะไปเติมมาเกินนี่เด้อ มันถือว่าได้หรือ ให้เติม 70 70 นะลูกนะ ได้ลูกเราได้มาก ลูกเราแค่เติม 70 ได้มากเลย 70 ได้มากบ่พอ 70 ได้มากบ่พอ เติม 70 ได้บ่พอ บ่แน่ <laughs> เนาะ มาเปิดแค่อย่างเงี้ย อีกเรื่องอีโพก็ได้ อันนี้นายธนกร ทองไพวันใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วก็นางสาวจรัสพร แสงมหาชัย ถามว่านายธนากร ทองไพวัน เป็นจังไดอีพ่อ ชีวิตผู้ข้าจะราบรื่นไหม ได้ตำแหน่งแล้วเด้ออีพ่อ ได้แล้วเด้อ ได้รางวัล อีพ่อไปจับ <laughs> พ่อจับแม่นว่าซั่นว่าเนาะ ผ่าน ใช่ไหมลูก ผ่าน
ครับ
ถามว่านายธนกรจะมีโชคมือ โอ้ จะมีโชคใหญ่ด้วยนะลูกนะ
สาธุ สาธุ
จะได้โชคไงนะ
สาธุครับผม
จะได้โชคใหญ่ข้อเข็นเดินห่างมามือถามว่ากิจการงาน การงานน่ะคือผู้ขามันจะดีว่าพอเรียกคือทางถูกต้องมันเป็นทางของเราแล้วเด้อ
ครับ
ทางของเราจะได้โชคได้ราบได้โชคได้มาโอ้เก่งป่านนี้เดี๋ยวพ่อให้รางวัลบักหลาจะคิด7 บาท แล้วเด้อ
สาธุ
พ่อให้ติ๊บพิเศษนะพิเศษ17 บาทนะเห็นบ่เรียมข้มเก่งไปก็คือเด้อ
ครับปู่
แต่ว่าพอผู้ขายได้บัตร ได้บัตรอีหยังลูกเขาเอิ้นว่าบัตรหยัง
เอาอะไรในที่
รีสอร์ท
ลำดับที่17ครับ
โอ้เขาเอิ้นว่าลำดับบ่ลูก
ครับผม
ลำดับที่เท่าไหร่ลูก
ลำดับที่17ครับ
17 บาท ตัวใช่คือเยี่ยม
ครับ
พอคิวว่าเยี่ยม
คิวครับ
แต่คือ17นั่นเห็นบ่เห็นบ่เยี่ยม
ครับปู่
เยี่ยมขันเยี่ยมไปขอบบ่ได้หรอก
บ่ได้ดอกครับปู่
ต้องมาเป่าพอก็คือมันก็ระดวงเลยลูก
ครับปู่
บอกว่าพ่อได้คือเกิดโอ้เก่งมากเก่งมากพ่อก็ให้ติ๊บเก็บไปเลยนะลูกเนาะ
ครับ
นั่นแหละจังคือได้โชคได้ราบไปเรื่อย
ครับ
มันรู้คือดวงเด้อ อันนี้นางเขา จรัสพรแสงมหาชัยถามว่าเป็นยังไงบ้างดวงข้อเข็นเดินหางมามือถามหาโชคหาราบ กับบ่ค่อยมือ โชคลาภทั้งมือว่ามือแต่ว่ากิจการงานกับพ่อหน้าที่ดีมากนะลูกนะ เรามือดวงไปทางนั้นนะ แต่ว่าอีนั่งล่ะกระดาษพรพ่อก็จะให้ติ๊กเหมือนกันนะลูกนะ
ครับปู่
คือให้ติ๊กคือกันคือว่าผ่านเนาะ จะให้ติ๊กผู้หญิงกับผู้ชายได้พอทอกันที่อึม
ครับปู่
ผู้ชายได้17ส่วนอีนั่งกระดาษพรได้17 17
เอ้า
17คือเก่าเอิ่ม มันออก17มาเอิ่ม
ออก17ติปู่
โอ้ยก็ได้กับพ่อได้ว่าคือว่าอันอื่นก็17ว่าค่ะ
ครับ
นั่งออก17คือเก่าเด้อเด้อ ยังได้17คือเก่าแสดงว่า เอาคือว่าเป็นบุญบารมีคู่กันเนาะลูกเนาะ คือว่าขัดคุ้มข้างบุญกันมาได้ก็ได้คือกันเด้อเอิ่ม
ครับปู่
นางอิขาคือหยังเนี่ยเอิ่ม
ครับ
ให้ฮอดให้ถึงไว้เด้อค่ะปู่
ได้คือกันแล้วลูกเด้อ
ครับ
ถามว่าจะ กิจการงานไปน้ำกันได้ราบรื่นนะลูกนะไปได้ถูกทางเอาเดี๋ยวพ่อจะพิจารณาได้สิบเกิดสิบเกิด แต่ว่าคิวก็คิว15บอกว่า ได้ก็ได้คือกันมันจะเรื่อง
ครับปู่
อันใดคือกันมันแม่นบ่ได้พองหมดขึ้นมา นั่นแหละ ได้อยู่เนาะ เข้าใจนะลูกเนาะ
ครับ
ได้ลูกเนาะ ใจเย็น ให้ลูกหลานมามื้อนี้มือโขกมือด่างมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อ กิจการงานให้เจริญก้าวหน้า บ่มีอีหยัง
นะครับ
ไม่เป็นอะไร ดีแล้ว ดีแล้วที่ได้มากราบคารวะ มาแก้บาแก้บน มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาต่อโชคต่อลาภ นั่นแหละ ได้แล้วก็มาทำบุญ ทำบุญก็คือเอาไปสร้างได้เรื่อง
ครับปู่
5 บาท 10 บาท 100 200 ไม่ได้จำกัด ไม่ได้เอาเป็นล้าน ไม่ได้เอาเป็นแสน ก็แล้วแต่แรงบุญแรงศรัทธาของลูกหลานจะเฮ็ดจะสร้างเด้อลูกเด้อ ค่อยเฮ็ดไปเรื่องมันถึงมาหรอก งวดถึงมานี่พ่อก็คือให้สร้าง เรื่องว่าไงเรื่องหนึ่งไหมเรื่อง
ครับปู่ สาธุ สาธุ
สร้างให้ปู่ฤาษี หรือว่าปู่ฤาษีแอวอะไรนี่
แอว แอวเหรอติปู่
ก็แอวค่ะ กูว่าเดี๋ยวนะลูกก็คือแล้วแล้วว่าค่ะ
ครับ
ปานได้คือหายว่าค่ะ มาเป่าก็มีรักร้ายกับร้ายกันแล้วว่าค่ะ
ครับ
จนเก่าเหมือนแล้วว่าค่ะ ยืม
ครับปู่
อยากรอคือพอมายืม อันนี้ไข่เป่าได้ผมวัดขาลูกหนึ่งรับว่าค่ะ ขาลูกหนึ่งรับ เป่าลูกปากถามลูกหนึ่งรับ กุญแจกับบัว กุญแจเบอร์ 17 ลูกหนึ่งรับว่าค่ะ ปานใดคือมาฮึกมาขางหายว่าค่ะ พ่อก็รับปากกันแล้วว่า ให้มันห้อมก่อนว่าค่ะ ให้มันห้อมแบบนั้นโลก ให้มันใกล้แล้วก็พ่อถือคือกูเพราะว่าจะคือหมายยืม
ครับปู่
แม่ครูกับเงินร้อยๆ ว่าค่ะ มันก็คือเชื่อใจจังได๋ มีเงินหน่อยๆ หนึ่ง แต่ถ้ามีเงิน 70 บาทก็ถึงมาให้สร้าง ถือว่าค่ะแม่ครูว่า 70 บาทมาถือสร้างหยังไง ผู้ใดว่าเด้อ 70 บ่มีคุณค่า ก็ย้อน 70 กันตัวจังได๋สร้างได้แปลงอยู่หั่น
ย้อน 70 มัน
แม่นว่าซั่นเด้อ
ครับ
ปู่เททองเรื่องใดมันจังได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ คือพิจารณาจังได๋เรื่อง
ครับปู่
ปึกแล้วปึกอีกเว้ยเรื่องบ่ฮู้จัก
สาธุ สาธุปู่
เท่านั้นละ ฮู้จักแล้วเนาะ อย่าไปดูถูกเงินเด้อลูกเด้อ อย่าไปดูถูกคนที่ต่ำต้อยเนาะ อย่าไปดูถูกเงินบาท เงินเบี้ย เงินสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เข้าใจไหม
ครับปู่
เพราะฉะนั้น ลูกหลาน ปะติดปะต่อมาก็คือแล้ว 100 200 ร่วมบุญกันมา ก็ได้ฮอด 70 คำว่า 70 สามารถสร้างได้อยู่บ่พอ ก็ย้อนเงิน 70 ละแม่ครูได้เฮ็ดได้ยืนหยัดทุกๆ มื้อนี่ก็ย้อน 70 ก็คือได้ร้าย แม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
ขั้นบ่มีเงินเก็บคือมันคือทางได้จังไร
บ่ได้แล้วปู่
ปู่เททองก็ยังเว้าไว้กันเด้อ ฉายาปู่เททองเพราะอะไร เพิ่นมาเททองอยู่หน้าบ้านแม่ครู ก็คือได้ฉายาปู่เททองฮู้เราไปละลืม ผู้ใดบ่ทันฮู้พอสิเว้าให้ฟัง
ครับปู่
เพิ่นมาเททอง เขาเอารถขนเงินขนทองมาเทอยู่หน้าบ้านแม่ครู ก็เลย บ้านแม่ครูเลขบ้านเขาได้ว่าทางพากันถามเนาะ 570 ไม่ใช่หรือ บาดนี้มันละออก 70 หรือเรื่อง
ครับปู่
ปู่เททองก็เลยฝันคิวว่าซั่น งวดนี้ก็คือกัน งวดนี้ผู้ลางคนก็ โอ้ ภาษาเงินเก็บถือผัดว่า จ้างก็บ่ได้ค่ะ ถ้าเบิ่งว่าคือได้ค่ะ ว่าเรื่อง ถ้าเบิ่งว่าปู่จะจัดได้มั้ย เนาะ จะจัดได้ไหม จะใต้โต๊ะหรืออยู่บนโต๊ะก็ยังไม่รู้เนาะ
ครับ
งวดจะมา ต้องรอวันที่ 15 เนาะ ต้องรอวันที่ 15 เพราะว่าประชุมไง เรียกวันที่ 15 ประชุมไงครับ ปู่ดื้อเนาะ
ประชุมใหญ่แม่นบ่ปู่
ข่อยข้างเคยหงายหลังตึมบอกว่า
ค่ะปู่
ข้างเคยไปพูดคุงหงายหลังตึมเลยเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะลูกนะ ว่าของมันมีจริง ของเขาดีจริง ขั้นบ่ดีจริงคงจะ โอ้ ปวดหัว พ่อปวดหัวว่าซั่นเรื่อง
ครับ
จังไปเพื่อขู่เราเรื่อง บ่ง่ายถึงรอดอก ว่าอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวก็รู้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง หมดแล้วยัง หมดแล้วบอก
หมดแล้วครับปู่
ฮะ หมดแล้วหมดเลย ผู้ใดง่ายคือบ่ได้เริ่ม
ตัวใดล่ะปู่
ง่าย เอาอีกได้เริ่ม น้ำมะพร้าวหวานอีกแล้วเริ่ม
หวานอีกแล้วบ่ปู่
เป๊ะอีกแล้วเริ่มมือ
เป๊ะอีกแล้วบ่ปู่
เติมน้ำมันให้แล้วนะลูกนะ
ครับปู่
เติมน้ำมัน เมื่อบัตรเมื่อทอง เดินทางปลอดภัย ลูกหลานมามื้อนี้ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาว พร้อมกับปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง ขอให้ครอบครัวนางคือขมอน ให้มีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นเด้อลูกเด้อ เฮ็ดหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้ เฮ็ดหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวย ด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทาน เบิกบุญได้ นะลูกนะ เจริญเจริญ เดินทางปลอดภัย อย่าลืมเด้อ เดี๋ยวมามันเกิดขึ้นนะ
สาธุ สาธุปู่
เจริญลูกเจริญ
เติมน้ำมันก่อน
สิเติมบ่ทัน
<laughs> ท่าน
มันออกไปเดี๋ยวนี้